ครับ และจะได้เสื้อ 23 มีนาปีหน้านะครับผม ซึ่งนานมากนะครับ นี่แหละครับกระแส fever โรนัลโดนะครับ
Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Viewfibfub กันอีกแล้วนะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เรื่องเสื้อนะครับผมที่จะได้ปีหน้าเลยนะครับผม แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็มีอีเมลนะครับส่งมาให้ว่าเสื้อนั้นจะมาถึงในวันที่ 20 ตุลานะครับผม ซึ่งวันนี้นะคือวันที่ 20 ตุลานะครับ เสื้อจะมาหรือยัง เดี๋ยวเราออกไปดูกันนะครับได้มาแล้วนะครับผม ในที่สุดก็มาถึงนะครับ ใช้เวลาไป 1 เดือน 4 วันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูของข้างในกันนะครับได้มาแล้วนะครับ เสื้อใส่ไซส์พอดีเลยนะครับผม คุ้มค่าการรอคอยนะครับ 1 เดือนกับอีก 4 วันนะครับผม แนะนำจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับผม สั่งกับเว็บก็ถือว่าเร็วนะครับ ก็ถ้าเกิดใครจะสั่งก็สั่งกันได้นะครับ ว่าได้เสื้อจริงๆนะครับผม ไม่ได้หลอกหรือว่าอะไรนะครับ และครั้งหน้าผม Viewfibfub จะมาแชร์ประสบการณ์อะไรกันอีก ติดตามนะครับ ครั้งนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ